สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
วันนี้พวกเรากำลังจะไปเที่ยว huahin ในรอบหลายเดือนที่เราไม่ได้ไปเที่ยว huahin กันเลย ทะเลไม่ได้ไปมาสักพักหนึ่งละ ก็หลังจากที่เราทำฟันเสร็จเรียบร้อย เราก็จะไป huahin กัน อ่ะ
วันนี้เราจะพาไปตะลุยกินตะลุยเที่ยว huahin กัน ไปกันเลย เฮ้ยเดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านโกมา huahin นะครับ
ที่ huahin รอสมาชิก
ก็ รอสมาชิกก่อน จะได้น้ำมะนาวมาแก้วหนึ่งแบบชื่นใจเลยเมื่อกี้ ชื่นใจมาก อร่อย
คนเยอะมาก ต้องโทรมาจองนะทุกคน ถ้าจะมาร้านโกหมา huahin
คนเยอะคนเยอะคนเยอะ วันนี้เราได้นั่งข้างหน้านะ เหมือนกับว่าโต๊ะข้างในมันเต็ม แต่ไม่ร้อนนะ โอเค อากาศโอเคอยู่ พัดลมลมดีอยู่
เดี๋ยวมาดูอาหารกันเลย คุณมินตันค่ะ และคุณหมิงค่ะ และคุณแม่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
<laughs>
ตอนนู้น
อันนี้สมาชิกของเรามาแล้วนะคะ
ยุงจะกัดหมิง ยุงจะกัดหมิงอยู่
มีทำไง
พร้อมค่ะ
เอามือวาง
ครบเลยเนี่ย
อ๋อ แอบไว้ใช่ไหมแล้วมันกัดได้ไหม
มีหมดทุกอายุ
ไม่กัด
ครบครบ
มันก็กัดไม่ได้ใช่ไหมคุณหญิงเพราะเราแอบมือไว้แล้ว
เอาตักไหมเอาตักให้พี่ไหม
ขอบคุณครับ พอแล้ว
มันยังร้อนอยู่เลยนะนี่
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้
ค่ะได้ค่ะ
ตอนนี้ทุกอย่างก็เรียบร้อยราบคาบหมดแล้วนะ
ใช่ เยี่ยมจ้ะ ดู ผลงาน
ทุกคนเก่งมาก
เก่งมากคนนี้ก็เก่งมากดู
อิ่มไหมครับ อิ่มไหมครับ อิ่ม <laughs> คนนั้นไม่ค่อยสบายอยู่
ไปกันต่อเดินเล่นที่ชิคาดา มาร์เก็ต
ไปกันเลย
อ๋อ ไม่หมิงมี gingerbread man ด้วยดูสิ สนใจหัว
อืม พวกตลาดขายของทั่วไปนะครับ พวกของใช้กระเป๋าเครื่องประดับของเล่นอะไรเงี้ยนะ ส่วนเดี๋ยวเราจะพาไปตลาดมะขามก็จะมีพวกของกินเยอะกว่า นี่ก็จะเป็นพวกของใช้เครื่องประดับกำไล กระเป๋านาฬิกาแล้วก็ตุ๊กตาเนาะ โอเคไปเดินเล่นกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 โมงเย็นนะ ร้านก็ยังเปิดกันน้อยอยู่ โอ้เสื้อผ้าก็แบบนี่ minimal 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 minimal
มินิมอล
มินิมอล
minimal ร้านก็ยังเปิดกันไม่ครบนะ
ใช่
อ๋อ แล้วนี่โซนดนตรีก็ยังอยู่
นี่ไง
อันนี้เป็นแจ๊ส
เออ
แนวแจ๊สนะ
แจ๊สแจ๊ส
นี่เป็นโซนดนตรีนะ
อืมมีดนตรีสดด้วย
มีเฉพาะ weekend อย่างเดียวดนตรีสดอ่ะ
วันนี้ไง weekend
ใช่ใช่มีเฉพาะ weekend
<laughs> วันนี้ไง weekend
ต้อง
วันนี้วันอาทิตย์
แล้วถ้าเราซื้อของกินจากที่นู่นมากินที่นี่ได้ไหม
อ่า อ้าวตรงนี้ปิด
ไหน
นี่
อ้าว
ก็คือต้องไปทางเดิมถ้าจะไป beach
จริงเหรอ นี่ไงเดินทางนี้ไง
อ๋อ ได้ได้
เนี่ยก็ถามอยู่ว่าได้ก็สูงเลยล่ะ
ได้ โอ้เราสบายเลยลูก แบตหมดแล้วค่ะ พักสัก10 นาทีนะคะเดี๋ยวไปเล่นกันต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่ Huahin ครับ
เดินได้เดินได้
เรามาทะเล
เขาไม่อยากเดินทางเฉย
อืม อะไรครับดูอะไรครับ ดูปูเหรอ โอ้ ไปแล้วเหรอ ไปดูม้าไหม เหนื่อยยังครับ เหนื่อยยังครับป้าเหนื่อยแล้วอะฮะ ป้าเหนื่อยแล้วอะ
กองเชียร์เป็นกองเชียร์
กองเชียร์ค่ะ
แท่งไฟ
กองเชียร์
แท่งไฟรู้จักไหมแท่งไฟ
อ่า
หล่นปัดปัด
ตอนนี้เราก็จะมาหาอะไรกินที่ตลาดธรรมรีนะคะ
โอ้โหของกินเพียบเลย
หรือตลาดต้นมะขาม เราก็มาดูร้านกันเลย อ๋อสวัสดี
ไม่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  ของกินเยอะมาก รอก่อนดิปู รอข้างหลังด้วย ปุ๊
ไปจับจองโต๊ะ
อ๋อฉันจะกิน soft cream เธอไปจองโต๊ะไหมเฮ้ยเดี๋ยวฉันไปจองโต๊ะก่อนก็ได้ ฉันก็ได้มาแล้วหนึ่งคนนะ <laughs> ประสบความสำเร็จแล้ววันนี้ ได้ของหวานกินแล้ว เขาก็จะมีร้านนะแล้วก็มีโซนให้นั่งกินได้ ฉันได้มาแล้ว มองอะไรหรอมินตัน
เอาเบียร์ปะ
อุ๊ย <laughs> ทำไมทุกคนมองฉันหมดเลย อุ๊ย
โดนมองแล้ว
อู้ถือนี่มาโดนเด็กมองหมดเลย
ไหวนะ
เดี๋ยวให้แม่ไปซื้อให้แป๊บนึงได้เครื่องดื่มมาแล้วนะคะ แล้วก็อาหาร
เต็มโต๊ะ
อันนี้
เต็มโต๊ะ
เลย
เครื่องดื่มเรา
เลยเครื่องดื่ม
เย่
อร่อยไหมคะ
มีตั้นโชว์มือหน่อยมีตั้นโชว์มือ
โอ้โห
โอ้โหดูข้าวเหนียวติดที่มือแล้ว
เต็มมือเลยนี่ก็อร่อยเหมือนกันเอาอีกไหมครับ
อ๋ออร่อยอร่อยโอเคค่ะ <laughs> ไอติมสตรอเบอรี่เป็นไงบ้างคะ
เยี่ยมไหมคะ
เยี่ยมไหม
ชูนิ้วหน่อย แหม
เอ แล้วลุงอะ เคฟ
เยี่ยม
อาหารที่นี่แบบจะบอกว่าโคขุนก็อร่อย อาหารที่นี่คือดีเลยนะ โอเค ก็แนะนำนะ ตลาดต้นมะขาม เปิดวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ 5 โมงเย็นจนถึงประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนเลยนะ ก็แบบคนเยอะมากทุกวันเลยเนาะ อาหารก็เยอะ
ก็ไม่รู้คนเยอะหรือวันหรือเปล่าแต่วันนี้คนเยอะ
ขนาดวันอาทิตย์คนยังเยอะ ก็น่าจะเยอะทุกวัน
หลักๆก็เป็นฝรั่งอ่ะ
คนไทยก็มีนะแต่ว่าน้อย
ใครซื้อติมให้
ลุงที
อ๋อลุงทีซื้อติมให้เหรอแล้วไอติมอร่อยไหม
เลย
ไอติมลอย
ไปนั่งที่ได้แล้วนะ
ขอทิชชู่อันนึงโอ้
อ๋อ
ดูดแล้ว
ดูดแหละ
อ๋อ ให้กลับไปนั่งที่
ดูดมือแล้วอ่ะไปนั่งที่ก่อนไปนั่งที่ก่อนค่ะ
อ๋อ
Good morning.
ตอนนี้เราก็มากิน breakfast กันที่ยูเลกา huahin
ไปกินกันเลย
คุณบูสั่งอะไรไปคะ
เราสั่งข้าวผัดคอหมูย่าง
อ่า แล้วก็กาแฟนะ
กาแฟสั่งอเมริกาโน่เย็นไป อุ้ยเราลืมกินคาเฟ่ไข่ลาเต้ไข่เค็ม
อ๋อไข่เค็ม
เดี๋ยวสั่งเพิ่ม เปลี่ยนอเมริกาโน่เป็นแก้วใส่กลับบ้านได้ไหมว่าบอกทำให้ อร่อย อร่อยมาก
Egg Benedict เราก็มาถึงร้านอาหารร้านสุดท้ายของทริปนี้นะคะ ชื่อว่าร้านสุขสุขโภชนา
ติดต่อกันรักยัง
เรียบร้อย
แล้วก็ข้อเขียนเลย สอบก็คือเหมือนสมมติว่าพี่อยู่เตรียมของสมมตินะพี่อยู่เตรียมของเราก็อาจจะมีข้อสอบแค่ว่า
น้ำมะพร้าวปั่น
สดชื่นไหม ก็เขาจะมีโซนสำหรับสัตว์เลี้ยงเลยนะ
ชื่นใจ
อยู่ด้านนอก
หืม
โซนสำหรับสัตว์เลี้ยงก็สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ ก็บรรยากาศประมาณนี้
ขายตอนเกลี้ยงแล้ว
เกลี้ยงแล้วค่ะ หมดเกลี้ยงเลยอร่อยไหมคะ อร่อยเหรอคะ คลิปนี้เราก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลิกหมิงบ๊ายบาย
จุ๊บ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 
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ส่งจุ๊บด้วย คิส บัว มั่วเลย